ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ทรายเจริญปุระ แจงรายจ่ายม็อบ ดารานักร้องคุณภาพสำหรับดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี คือสาวทรายเจริญปุระ ดารานักแสดงคุณภาพอีกคนที่โลดเล่นอยู่บนทางสายบันเทิงมายาวนาน เธอมีผลงานผ่านสายตาคนดูมากมายหลายเรื่องและแต่ละเรื่องนั้นล้วนแล้วแต่โด่งดังแทบจะทุกเรื่องเลยทีเดียว แจกแจงรายจ่ายม็อบ และเรียกได้เลยว่าได้รับความสนใจจากโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก สำหรับแจงรายจ่ายม็อบด้วยจ้า ที่เช้าวันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ยังคงติดเทรนด์ทวิตอันดับสามอยู่ โดยชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์หลังจากมีข้อสงสัย ทำไมไม่มีการซื้ออุปกรณ์ป้องกันให้กับกลุ่มการ์ด แต่มีการนำเงินไปซื้อสิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์ ทรายออกมาพูดล่าสุดทรายอินทิราเจริญปุระได้ขอพูดเรื่อง support ต่างๆครั้งสุดท้ายในช่วงเวลาตีสามกว่าว่ารอบสุดท้ายแล้วจริงๆที่พูดเรื่องการ support ต่างๆที่ได้รับคือเป็ดน้อยวันนี้ซื้อมาใช้กับหมายเดิมคือสำนักงานซับเพื่อลดความรุนแรงในกรณีเกิดเหตุแบบวันที่ สิบเจ็ด อีก ทางเราซื้อโล่เสือเกาะไม่ได้นะคะ เป็นยุทธภัณฑ์มีข้อห้ามทางการนอกจากการประกอบเอง เสื้อกันกระสุนที่ทางการอนุญาตให้ครอบครองจะเป็นเกรดแบบถูกยิงทะลุได้ เงินที่ซับมาเราดูจากแต่ละงานเป็นหลักว่าจะไปลงที่ safety ข้าวหรืออุปกรณ์ตามความเหมาะสมแต่ละครั้ง อย่างหมวกเซฟสีขาวนี้คือเงินซับ แต่กิ๊บเป็ดติดหมวกคือเงินส่วนตัวเรา แยกกันแบบนี้ค่ะ อย่างวันนี้เป็ดคือซื้อเพิ่มเติมส่วนหนึ่ง เพราะเห็นแล้วว่าช่วยได้เยอะมากๆ หากมีการสลายชุมนุมยูนิคอน ฟามิโก เอเลี่ยน คือมีคนส่งมาให้ เราก็ขนไปหน้างานให้คนส่งให้เห็นของว่ามาถึงมือกันจริงๆ พอน้องรุ้งเห็นก็อยากได้ยูนิคอน เว้นชอบฟามิโก เอเลี่ยน มีคนช่วยส่งมา เพื่อบอกว่าม็อบไม่มีท่อน้ำเลี้ยงต่างชาติ มีแต่ต่างด้าวค่ะ ลูกเล่นบางอย่างเช่นไก่โอ๊กจัดให้ตามที่แกนนำขอ เพื่อใช้ประกอบการสื่อสารในประเด็นของแต่ละวัน ซึ่งถ้าหาได้ก็จะหาให้ ถ้าไม่ได้หรือมีใครไม่เห็นด้วยก็ไม่จัดหาค่ะ งานป้ายงานขนของอันใหญ่ๆคือเงินซับ งานดูแลจุกจิกจิปาถะต่างๆเป็นเงินเราเอง คนเจ็บเรากับพี่บุ๊กดูแลตลอด ทั้งค่ารักษาและเงินเยียวยาครอบครัว ซึ่งมากน้อยต่างกันไปในแต่ละเคส ในแต่ละอาการต่างกันออกไปค่ะ ส่วนที่หลายๆคนช่วยส่งมาเป็นข้าวของอุปกรณ์ต่างๆ เรากระจายให้กับทุกการชุมนุม เพราะเราดูแลเกือบครบทุกๆประการชุมนุม ไม่ได้แยกสายเหมือนทีมจัดค่ะ เราไม่ได้คิดจะมาทำอะไรแบบนี้ ไม่ได้คิดเลยว่าจะเลยเถิดกันมาขนาดนี้ ตำรวจตามอยู่แล้ว ซึ่งเราใช้วิธียืนยันว่าเราไม่รู้ว่าใครโอน เราไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบที่มา นี่เป็นบัญชีส่วนตัวคุณทำไม่ได้ เพราะหลายคนบอกว่าไม่ได้โอนมา ถ้าเราแจงรายจ่าย เราต้องแจงที่มาของรายรับทั้งหมดด้วยค่ะ แต่ที่สุดถ้าจะต้องให้แจงบัญชีทรัพย์ต่อไป ขอม็อบ เราจะหานักบัญชีมาเปิดและให้เขาจัดการไปเลยค่ะ จะตรวจสอบได้มากกว่า เราอาจจะโอนเงินที่ยังมีอยู่ทั้งหมดลงบัญชีใหม่นี้ไป และให้ติดต่อสอบถามกันโดยตรงไม่ผ่านเราค่ะ เพราะงานจิปาถะมันไม่จบ มันไม่สามารถปิดเป็นรอบๆได้ เพราะวันนี้ต่อให้ม็อบเริ่มแล้วก็ยังมีคชจต้องจัดการยังไม่ทันสรุปของการชุมนุมนี้ ของวันพรุ่งนี้ก็มารออีกแล้ว เพราะทีมซับมีแค่ทีมเรา ทีมผู้จัดเขาเวียนกันหลายทีมค่ะ